ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่องเจสซี่ค่ะวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะคะโอ้โห เล่นใหญ่ไปไหน ก็ไม่ใช่อะไรคือเลิกเกมนี้นะคะทุกคนที่ติดตามมาแต่แรกๆจะรู้ว่าเจเล่นเกมนี้เข้าเส้นนะคือแบบเกมนี้แม่งโคตรเข้าเส้นเจนะคะเข้าเส้นขนาดต้องลงมาทำ YouTube เนี่ยแล้วก็คลิปแรกๆก็จะเป็นเกมนี้นะสำหรับใครที่แบบเออย้อนๆไปดูนะคะคลิปแรกของช่องก็ One Punch Man นะคะ The Strongest นะวันนี้นึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรไม่รู้เนาะเห็นเขาบอกประกาศซีซั่นสามจะมาจะมานะคะก็เลยเอ้ยแวะเข้ามาหน่อยๆดูเกมซะหน่อยนะเป็นเกมในดวงใจที่แบบโอ้โหโคตรโคตรเปลืองเกมนี้แต่ก็รักนะคะรักเข้าจิตเข้าใจนะคือไม่ใช่อะไรมันมีจีนอสร่างใหม่เข้ามา UR นะคะจีนอสเนาะคือตอนแรกเราเล่นกันแต่ระดับแบบว่าอะไรอะ เอส เอส อาร์ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้มันมี UR แล้วนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้ตามเนาะ UR มาแล้วเนี่ยซึ่งเป็นตัวละครจีนอสนะโอ้โหพลาดไม่ได้เลยจริงๆที่จะแวะเข้ามาไหนๆก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมาทำคลิปดีกว่านะตอนนี้ตัวละคร UR มันก็มีหลายตัวแล้วนะนี่นะซุยริวนะทัตสึมากิเอ่อโซนิกนะโอ้โหโบลงโบลอสกระบองเหล็กเนี่ยสามารถใส่น้ำทลายหินก็มาเออคิงเอนจินก็มาว่ะแล้วเดือนเดือนหน้าใช่ไหมวันที่หนึ่งเนาะเมลสกาจะเข้ามาเนาะแล้วก็เดือนหน้าถัดไปอันนี้คือเซิร์ฟไต้หวันนะคะเดือนเดือนถัดไปมันจะตามเซิร์ฟจีนย่ออยู่ประมาณตัวหนึ่งเนาะก็คือเมลสกาเข้าเดือนหน้าวันที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นในส่วนของเฮลเฟมเนาะเข้าถัดไปแต่ว่าตอนนี้คือเซิร์ฟจีนอะเขาไปไกลนะคะไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอกก็คือมีจีนอสร่าง UR แล้วนั่นแหละเดี๋ยวไล่ไล่ให้ดูว่าจีนอสมีร่างไหนบ้างเนาะอันนี้จีนอสร่าง เอส อาร์ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะตัวนี้คือแบบว่าจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวแจกด้วยนะนี่นะอันนี้ จีนอส เอส อาร์ เนาะแล้วถัดมานะคะก็เป็น จีนอสร่าง เอส เอส อาร์ นะคะอันนี้คือสู้กับยุงเสร็จเนาะก็ ร่างแหลกนะคะต้องไปใส่อุปกรณ์มาใหม่ก็จะเป็นร่างนี้นะร่างนี้คิดว่าเท่แล้วนะถัดมาก็จะเป็น จีนอส UR นะคะเออคือมันยังไม่เข้าเดี๋ยว insert รูปให้ดูนะคะจะเป็น จีนอส UR นะร่างแบบนี้เลยนะซึ่ง น่าจะ อันนี้น่าจะเป็น fan art หรือเปล่าไม่ชัวร์นะหน้าตาแบบนี้มันไม่คุ้นเลยนะคะไม่รู้ว่ามันมาจาก fan art หรือว่ามาจากรูปหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นซีซั่นสามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจีนอสหรือว่าเพกาซัสนะคะคือเหมือนกับไอ้นี่มากเซนเซย่านะอันนี้คือไม่แน่ใจว่าเป็นจีนอสเซนเซย่าหรือเปล่าเนี่ยใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าอันนี้คือจีนอสร่างอะไรนะ คือด้วยความที่อนิเมะเนาะมันอาจจะยังไม่ถึงซีซั่นสามไงเขาก็เลยเริ่มตันๆไม่รู้จะเล่นตัวละครตัวไหนดีเนาะกระบงกระบองเหล็กร่างเอาจริงร่างคิดถึงน้องคิดถึงพี่คิดถึงเพื่อนคิดถึงครอบครัวอะไรก็เอามาหมดแล้วแต่จีนอสไงเออมันมันยังไม่มาไงข้อมูลมันยังเปิดไม่เยอะเขาก็เลยใส่จัดเสื้อคลุมนะใส่ผ้าผ้าคลุมแบบปิวๆให้อาจจะเหมือนแบบอาจารย์ไซตามะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
และนี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของแบนเนอร์ของเขาเนาะมีหมวกมีผ้าคลุมนะมีถุงมือเนาะเออก็เท่อยู่นะไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจมาจากเซนเซย่าหรือเปล่านะโอ้โหชุดทองๆแบบนี้นี่ใช่เลยนะก็คือมาเป็นในส่วนของ UR นั่นเองนะตรงนี้เขาก็เขียนประมาณว่าแบบอย่าไปกลัวนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นก็นางก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะตั้งแต่ดูมาคือไม่เคยกลัวแต่ตัวแหลกทุกรอบนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไม่กลัวแนวไหนนะอ่ะอันนี้ก็อันลบให้ดูนะอันนี้เป็นฮีโร่นะฮะสายเทคนิคนะสีฟ้าแบบนี้ใครเคยเล่นน่าจะจำสัญลักษณ์แบบนี้ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ได้เครดิตนะให้เครดิตก่อนนะมาจากช่อง Underdog นั่นเองใครอยากเข้าไปดูเขา spoil ตัวใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูช่องเขาได้เดี๋ยวทิ้งเอ่อลิงก์อะไรสักอย่างให้ข้างล่างเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคลิป skill ของเขานะนี่แอนิเมชันนะข้างหลังมีเออเขาเรียกอะไรกลุ่มหมู่ดาวนะดาวตกเซนเซย่า <laughs> ไม่ใช่นี่ฮะอันนี้คือเดี๋ยวรีกอกลับกอกลับน่าจะเป็นในส่วนของเห็นไหมหยุดหยุดให้ดูก่อนว่าแอนิเมชันของเขามีการกวาดมือไปข้างหลังนะแล้วก็ยังไงดาวกลุ่มหมู่ดาวนะสัญลักษณ์หมู่ดาวนะราทรงราศีขึ้นนะอันนี้น่าจะไม่ชัวร์ว่าเป็นแอนิเมชันของเขาตั้งแต่แรกหรือเปล่านะเพราะว่าเขาก็มีในส่วนของเอ่อเป็นเหมือนกับสไตล์แบบเออเขาเรียกอะไรจีนอสร่างเพกาซัสเอ้ยร่างเซนเซย่าเนาะอันนี้เป็นหมู่ดาวไม่รู้ว่าเป็นในส่วนของอาวุธเฉพาะเขาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าถ้ามีอาวุธเฉพาะมันจะปลดแอนิเมชันใหม่ไงที่แบบแปลกๆนะอันนี้ดูชึบกระโดดขึ้นไปนะชาร์จเป็นไอรอนแมนเลยปล่อยปล่อยอืดไฟนะขึ้นไปนะยิงขึ้นไปปุ๊บขึ้นฟ้าไปปุ๊บยังไงชาร์จนะฮะตอนนี้มาขึ้นมาแล้วชึบเออหือยิงลำแสงฮะปังลงมาโอ้โหโคตรเท่นะแต่แอบรู้สึกว่าโมเดลไม่ค่อยถูกใจไม่ค่อยถูกใจโมเดลแต่แต่แต่ก็อลังการอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็อันนี้คือยิงลำแสงสไตล์เขาเลยจีนอสจะเป็นกลุ่มแบบว่ายิงปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้นะเป็นชาร์จลำแสงคือยิงทีตัวแตกอะไรประมาณนั้นหมายถึงหมายถึงตัวจีนอสแตกนะไม่ใช่ตัวไม่ได้ศัตรูนะหมายถึงจีนอสตัวแตกเอ้ยแซวแซวนะทุกคนนี่ปังมานะฮะระเบิดตุ้มนะฮะนี่นะอันนี้จะเห็นได้ว่าข้างล่างคือจะมี target ทั้งหมดประมาณสี่เป้าหมายชึบอืมนี่นะฮะให้ดูแบบช้าๆอีกรอบนี่นะฮะมีเป้าหมายนะคือมีโซนิกมีอะไรแบบนี้ด้วยคือปกติถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะเออไม่นานมานานแล้วถ้าจำไม่ผิดคือปกติเวลามันมีตัวละครใหม่อย่างนี้ปกติตัวศัตรูเนี่ยมันจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรร่างโคลนหรือเปล่าแต่รอบนี้เขาเอามาเป็นตัวละครแบบว่าอืม เป็นตัวละครอื่นอะไม่ไม่ไม่ชัวร์ว่ามันมีแบบว่านัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่เอาตัวละครนี้แบบตัวละครที่ไม่ใช่ตัวโคลนเข้ามาหรือเปล่านะแต่หรืออ่ะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ไม่รู้นะก็ไม่ได้ไม่ได้ตามเท่าไหร่ก็ตามบ้างไม่ตามบ้างนี่นะฮะพุ่งขึ้นมาแล้วนะปล่อยปล่อยลำแสงจากมือพุ่งปุ๊บขึ้นมานะชาร์จฮะชาร์จชาร์จชาร์จอุ๊ยเมื่อกี้เห็นว่าที่มือมีออร่าเป็นสายฟ้า จึ๊บ อ่ะไม่ทันเอาใหม่ขอดูอีกรอบ สังเกตที่มือนะฮะนี่นะฮะอือชาร์จชาร์จชาร์จแล้วมือมือจะมีไฟฟ้าแป๊บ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 ขึ้นมานะโอ้โหเหมือนกับไม้ช็อตยุงนะแล้วก็จิ้วนะฮะเอามือตู้มลงไปนะ โดน target ข้างล่างสี่ตัวนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอันนี้คือไม่ชัวร์ว่าเป็นการทำลายเป้าหมายแบบหมู่หรือทำลายเป้าหมายแบบไม้กางเขนเนาะเพราะว่าเกมนี้มันก็จะมีเอ่อแถวเดียวกันแถวหน้าแถวตรงทำลายหมู่ทำลายไม้กางเขนอะไรแบบนี้ก็ไม่ชัวร์ต้องรอดูอีกทีนึงว่า skill เต็มมาจะเป็นยังไงนะเปี้ยงลงมานะโอ้โหเอฟเฟกต์พื้นแตกอลังการเหมือนเคยนะ ตูมนะแล้วที่พื้นนะมีการแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนเอ่อเวลาทำลายพื้นใช่ป่ะแล้วไฟมันลงไปในพื้นใช่ป่ะแล้วมีแป๊บๆขึ้นมาเป็นสายสีฟ้านะเหมือนแบบไฟฟ้ามันวิ่งอยู่ข้างล่างนะบูมอลังการเหมือนเช่นเคยฮะอือหือแล้ววิ่งกลับนะฮะอ๋อแล้วก็สังเกตเห็นว่าเขานะฮะไม่ได้เอาจีนอสมาตัวเดียวนะฮะเขาเอา อี ไอ อังมาด้วย อี ไอ อังนี่ก็เป็นตัวประกอบนะฮะคือแล้วเขาเอามาไว้ข้างหลัง อาจจะมีนัยยะว่า จีนอสอาจจะมีคอหรือเปล่ามีคอไม่ใช่ฮะคอ มีคอหรือเปล่าเนี่ยในส่วนของคือถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่าตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะมีแบบว่ามีคอให้เพื่อนร่วมทีมด้วยอย่างเช่น อะไรอะเอ่ออะไรนะซอมบี้แมนอะไรแบบนี้เกโรเกโรอุ๊ยตัวเก่ามากเลย <laughs> รู้เลยนะคะว่า gen ไหนนะก็คือมันจะมีแบบมี core ด้วยให้เพื่อนนะฮะแต่ว่าอันนี้คือปกติถ้าถ้ามันแบบเล่นตัวเดียวได้มันไม่น่าจะใส่ อี ไอ อังมานะฮะแต่นี้คือใส่ อี ไอ อังมาอาจจะเป็นไปได้ว่ามี something มีนัยยะบางอย่างนะที่ใส่มาร่วมกันแต่เท่าที่สังเกตเห็น อี ไอ อังไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือมายืนอยู่เฉยๆนะมายืนมายืนอยู่เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ในส่วนของ เออ buff อะไรเลยหรือว่าอาจจะมี passive บางอย่างหรือเปล่านะในส่วนของจีนอสอาจจะเป็น passive แบบ buff เกราะไหมหรือว่าอาจจะเป็นช่วยให้เพื่อนถึกขึ้นไหมหรือว่าเพื่อนแบบทำ damage ได้แรงขึ้นไหมอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าหลังจากโจมตีเสร็จปุ๊บคือไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อีกรอบหนึ่งตูมนี่นะ แอนิเมชัน smooth ลื่นไหลนะนี่นะไม่เห็นอะไรเลยคือไม่ได้ buff อะไรเลยนะงงเหมือนกันนะว่าเอาใส่มาทำไม เออเอาใส่มาแบบไม่มีนัยยะหรือเปล่าเนี่ยนี่บูมนี่นะแล้วก็วิ่งกลับมา คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายายอังได้อะไร ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็น spoil spoil เป็นน้ำจงน้ำจิ้มนะฮะมา นี่ข้อมูลยังไม่ค่อยมีอะไรหลุดออกมา เดี๋ยววันที่หนึ่งน่าจะได้เห็นกันเนาะ เป็นไง เท่นะฮะ ใส่สร้อยอย่างกับฮิปฮอปไง Yo yo this is จีนอส yo man ไม่ใช่ ตลกตลกเกิน อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้มา spoil เนาะ เดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบแบบ เออ ยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่ เดี๋ยวไว้มาทำแปล skill ให้อีกนะ เออ ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีคนแบบชอบเกมนี้อยู่หรือเปล่า แต่ว่าเกมนี้คือบอกเลยว่าเป็นโนหนึ่งในใจนะ turn-based โนหนึ่งในใจคือชอบตั้งแต่ตอนตอนนู้นสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว หรือสี่ปีก็ไม่รู้จำได้ว่าเล่นตั้งแต่สมัยยังเรียนไม่จบจนตอนนี้เรียนจบทำงานแล้วก็ยังก็ยังชอบอยู่นะทุกคนแต่อาจจะไม่ได้ติดตามกระแสไม่ได้ติดตามอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวอนิเมะมันจะมาคิดว่าเดี๋ยวกลับมาหายกลับมาเล่น ก็เป็นประมาณนั้นเนาะยังไงใครเล่นอยู่มาช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าใครแฟนพันธุ์แท้นะ One Punch Man The Strongest นะเอออ่ะก็เป็นประมาณนี้ละกันทุกคนเนาะใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เหมือนเจออ่า